ที่บริเวณชั้นล่างอาคารกองบัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 พลเรือโทสำเริงจันโสผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 พร้อมด้วยนางภาวินีจันโสประธานชมรมภริยาทหารเรือทัพเรือภาคที่ 2 นำกำลังพลและครอบครัวมารับฟังการแนะนำและสอนการทำเจลล้างมือและน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับกำลังพลที่สามารถทำใช้เองได้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 รวมทั้งจัดทำให้กับหน่วยงานในสังกัดทัพเรือภาคที่ 2 แจกจ่ายให้กับประชาชนจำนวน 300-400 ลิตรสำหรับในการทำเจลล้างมือและน้ำยาฆ่าเชื้อของทัพเรือภาคที่ 2 ในวันนี้ นอกจากจะจัดวิทยากรมาแนะนำในการสอนทำแล้ว วัตถุดิบในการทำเจลล้างมือน้ำยาฆ่าเชื้อได้รับบริจาคมาจากกรมวิทยาศาสตร์ ทหารเรือ และกองเรือยุทธการโดยกำลังพลและครอบครัวทุกคนที่เป็นตัวแทนของหน่วยให้ความสนใจและลงมือทำไปพร้อมกับวิทยากรที่มาสอนรวมทั้งพลเรือโทสำเริงจันโสผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 และนางภาวินีจันโสประธานชมรมภริยาทัพเรือภาคที่ 2 ก็ลงมาทำด้วยตนเองไปพร้อมๆกับวิทยากรเช่นเดียวกันพลเรือโทสำเริงจันโสผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 กล่าวว่าวันนี้เราจะทำเจลล้างมือน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อแจกจ่ายให้กับกำลังพลและครอบครัวรวมทั้งแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปวันนี้ทำแล้วประมาณ 300-400 ลิตรโดยจะทำไปเรื่อยๆสำหรับวัตถุดิบได้มีการรับบริจาคมาจากกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือและกองเรือยุทธการโดยจะนำเจลล้างมือและยาฆ่าเชื้อไปแจกให้ทุกหน่วยงานและประชาชนทั่วไปด้วย